ทีนี้ไปต่อในกรณีถ้าเกิดมีทรัพย์ร่วมกันเนี่ยมันจะชัดเจนว่าแบ่งครึ่งทีนี้คนเนี้ยเขาอยู่กันมา30ปี รักมากเลยเป็นหัวหน้าครอบครัวรักพี่ พี่เป็นหัวหน้าครอบครัวให้พี่มีชื่อคนเดียวเลยให้สามีมีชื่อคนเดียวเลยในทรัพย์น่ะแล้ว30ปีใครจะคิดว่าเปลี่ยนนะขอบคุณกล่องค่ะขอบคุณเจ้าของกล่องครับแม่ติดตามเจ้าของกล่องได้นะฮะ แล้วใครจะรู้ว่า30ปีเปลี่ยนได้อะโลกยุคออนไลน์น่ะพอถึงเวลาแล้วก็ไปอยู่ คนอื่นไปแล้วค่ะอาจารย์จะทำยังไงชื่อเป็นของสามีหมดเลย30ปีดิฉันจะได้อะไรมั่งเนี่ย เขามาถามอาจารย์ มันมีค่ะมันมีตรงกรณีที่ว่าใช้ชีวิตคู่กันอาจารย์บอกว่าอย่าให้เป็นชื่อคนเดียวใช่ไหมแต่ถ้ามันพลาดไปแล้วอะเป็นชื่อคนเดียวไปแล้วถึงเวลาที่เขาไปแล้วอะแล้วเขาไม่แบ่งอะไรให้เราเลยอะเราก็ยื่นค่ะขอให้ทนายความยื่นฟ้องขอแบ่งทรัพย์ในช่วงหุ้นส่วนชีวิตตอนที่เราแบ่งทรัพย์กันไม่ชัดเจนว่าระหว่าง30ปีมันมีบ้านผ่อนด้วยกันรถผ่อนด้วยกันทรัพย์อะไรที่ผ่อนด้วยกันแล้วมันแยกกันไม่ออกว่าของใครเท่าไหร่ก็มีคำพิพากษาของศาลว่าครึ่งนึง ในกรณีที่หุ้นส่วนชีวิตเพราะฉะนั้นกรณีของคุณคนที่มาถามอาจารย์ว่าอยู่กับสามีมา30ปีแล้วสามีไปนอกใจ30ปียังนอกใจได้เลย นับภาษาอะไรกับ5ปี6ปีใช่ไหมก็ต้องไปฟ้องค่ะฟ้อง แบ่งในทรัพย์ในเขาเรียกหุ้นส่วนชีวิตในทรัพย์ครึ่งหนึ่งในส่วนที่ใช้ชีวิตคู่กันมาถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าเราร่วมกันส่งร่วมกันผ่อน ถ้าแบ่งแยกกันไม่ออกก็ของใครเท่าไหร่ก็ลักษณะนี้เป็นต้น